ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆนะครับ ทุกคนนะครับ ผมวันนี้ควานโก้ก็อยู่ กลางทุ่งนานะครับ ผมนะวันนี้มา ที่เล่าให้แม่ๆฟังนะครับนะว่าจะลองทำนาปลังนะครับนาปังนะครับ ผมนะเป็นครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับเนาะของควานโก้นะครับ หลังจาก 20 ปีนะครับเพิ่งได้กลับมานะครับ เนื่องจากโควิดนะครับเนาะนะครับ 20 ปีแล้วนะครับ ที่ควานโก้จะ ไม่ได้ทำนาแบบ เต็มที่นะครับ ก็ไปไปมาๆนะครับ ปีนี้ก็เลย มีน้ำมีท่านะครับ ลองดูว่าจะทำอีกสักหนึ่งรอบนะครับ เป็นนาปังนะครับผม นะครับเรามาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผม นี่นะครับเราก็จะดึงน้ำนะครับ ดึงน้ำเอามาพักไว้ก่อนนะครับ พักไว้ที่เราจะลองทำไม่ทำเยอะนะครับ ประมาณสัก5 ไร่นะครับ นี่5 ไร่นะครับ ผม เราจะลองทำดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมนี่ก็พ่อควานก็มาดันนะครับทำคะนานะครับ เพื่อดึงน้ำนะครับ ดึงน้ำครึ่งหนึ่งขึ้นมาพักไว้ก่อนนะครับเผื่อน้ำไม่พอ นะครับเผื่อน้ำไม่พอเราก็จะได้เอาน้ำที่เรา ดูดขึ้นมานี่นะครับ พักไว้นี่นะครับนะปล่อยลงไปคืนนะครับเมื่อข้าวมัน เกิดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ควานโก้ อาจจะลองทำนาปังดูนะครับผมนะครับ ซึ่งเราก็ ปีนี้รู้สึกว่าน้ำจะเยอะหน่อยนะครับ ทุกปีนี่ไม่มีน้ำเลยนะครับผม นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นชาวนา นะครับผม เราก็จะดึงน้ำตัวนี้นะครับ ให้แห้งนะครับ ดึงน้ำให้แห้งก่อนนะครับ แล้วก็จะ ทำเหมือน แถวภาคกลางเขาทำนะครับ ดึงน้ำออกให้แห้งก่อนแล้วก็เผา นะครับ ถ้าไม่เผาก็ปั่นเลยนะครับ ปั่นให้ฟางมันลงไปเลยนะครับ ผม นะครับ นี่นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ควานโก้ด้วยนะครับแม่ๆจ๋าใครรู้จักพอจะมีความรู้เรื่องการทำนานะครับทำนาปังนะครับ ผม คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ช่วยบอกช่วยสอนด้วยนะครับ ผม นะครับ ใครที่อยู่แถวภาคกลางหรือว่าอยู่ เคยทำนาปังนะครับ ผม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ นี่นะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ 5 ทุ่มแล้วนะครับ ผมก่อนจะนอนนะครับ ต้องก่อไฟนะครับ ต้องก่อไฟอีกรอบหนึ่งนะครับ ผม นะครับดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรวจเช็คไฟให้เรียบร้อยนะครับ มีควันไหม นะครับ ควันไปทางไหนเนาะนี่ นะครับ ผม เพราะว่าก็ น้องก็จะได้นอนแล้วนะครับ
ไหนพ่อกินลูกชิ้นหมดแล้วเหรอ เหลือแต่ถุงหมากินแล้วมั้ง
นะครับ ต้องก่อไฟรอบนี้นะครับ แล้วก็จะ ปิดไฟกันนะครับผม ครับ แล้วก็จะสุมไฟนะครับ ใส่แกลบใส่อะไร นะครับ แต่มันไม่มีลมนะครับมามันก็เลย ควันมันขึ้นข้างบนอย่างเดียวเลยครับผมนะครับ นะยังไงก็ คงจะกันยุงได้บ้างนะครับผมนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับ ผมที่เข้ามาเมตตาน้องสนับสนุนอาหารให้น้องนะครับ ผมก็กล่าวขอบคุณนะครับ นอนหลับฝันดีเด้อคุณแม่ทุกคนทุกท่านนะครับ ผม ราตรีสวัสดิ์ครับ